สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้เราก็จะมีตะกรุดมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือสมิงนะครับ มหาฤทธิ์นะครับ ตะกรุดนี้จัดสร้าง 555 ดอกนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นทางด้านมหาอำนาจ มหาจังงังนะครับ ป้องกันภัย การคุณไสยมนต์ดำนะครับ กันและแก้ดวงตกนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีคาถาตะกรุดหนังเสือด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวตะกรุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีหนังเสืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหนังเสือแท้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นปิดทองนะครับ แล้วก็จะมียันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขโค้ดนะครับ 276 นะครับ เป็นหนังเสือแท้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแผ่นตะกั่วนะครับ นี่ครับ ตะกรุดหนังเสือสมิงนะครับ ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตะกรุดหนังเสือสมิงนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ